เอาละฮะท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและอัสสลามอะลัยกุมพี่น้องมุสลิมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับรายการบังบอกบอลกันอีกเช่นเคยครับกับผมมุฮัมมัดซารอนหรือบังรอนสวัสดีครับ สำหรับฟุตบอลเมื่อวานนะฮะเราให้ไว้ทั้งหมด3คู่ นะครับ ก็เมื่อวานกิน1คู่กิน2นะครับแล้วก็เสีย1เสียคู่เชลซีนะครับเมื่อวานได้2ประตูขึ้นนำจากคายฮาวเวิร์ดแล้วก็เมสันเมาส์นะครับก็ครึ่งแรกครึ่งหลังก็ดูจะไม่มีอะไรนะครับมากนะฮะก็มีช็อตหวาดเสียวนิดหน่อยเมื่อวานก็จบ 2-0 ครับ นะฮะลุ้นให้ตีสัก 2-1 ก็จบแค่ 2-0 นะฮะน่าเสียดายแล้วก็เมื่อวานครับแมนยูชนะฟอเรสต์ 3-0 เลยนะฮะก็ฟอเรสต์ยังไม่ขยับอันดับนะครับยังอยู่ 19 นะครับขณะที่แมนยูน่าจะขยับขึ้นไป top 4แล้วมั้งนะปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานเก็บ3แต้ม 3-0 3 แต้มครับส่วนเบอร์ลี่เมื่อวานก็ 3-0 เหมือนกันน่าเสียดายคู่เดียวเมื่อวานบอลมัดนะครับพลาดไปเพราะฉะนั้น วันนี้กลับมาเมื่อวานให้เฟเนไปด้วยนะครับในกลุ่มนะครับแจ้งก่อนนะครับสำหรับสมาชิกเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะเข้ากลุ่มนะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเดี๋ยวบางจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้ทุกคลิปสามารถกดได้เลยฮะ นะครับ <coughs> ในกลุ่มเข้าฟรีนะครับแจ้งก่อนนะฮะในกลุ่มจะมีฟุตบอลเต็ง <coughs> ให้อีก2คู่ทั้งเต็งซุปเปอร์แล้วก็เต็งหน้าไลฟ์นะฮะหน้าไลฟ์ใครที่ ไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์สดนะฮะสามารถเข้าดูผ่านในกลุ่มได้นะครับในกลุ่มก็จะมีแจ้งเตือนไลฟ์สดแล้วก็มีแจ้งเตือนบินฟุตบอลของบังนะฮะให้ทุกวันเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็เป็นคนที่เล่นอยู่ปกติทุกวันอยู่แล้วครับนะฮะในส่วนของ ฟุตบอลวันนี้นะครับวันนี้มีคู่เดียวมีแมนซีบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดครับผมซึ่ง ตารางคะแนนณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเมื่อวานซื้อชนะเวสต์แฮมนะครับขึ้นไปนำแมนซีอยู่8แต้มนะฮะแมนซีก็ณปัจจุบันนี้ครับมีอยู่3ยังอยู่กับที่นะครับ30กว่าแต้มก็ต้อง ขยับแต้มให้ใกล้อาร์เซนอลขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เจอกับลีดที่ ยังต้องรอประเมินความฟิตของนักเตะอีกหลายแข้งเลยทีเดียวครับและบางมองว่าวันนี้ไม่ใช่เรื่องยากที่แมนซีจะบุกมาเอาชนะลีดในถิ่น นะครับลีดอยู่อันดับ15นะครับมี15แต้มนะครับจากการแข่ง14เกมชนะไป4นะครับส่วนแมนซิตี้นี่ชนะไป10นะครับยิง40เสีย14ประตูนะครับโอ้โห รองลงมาคือนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็อาร์เซนอลส่วนแมนยู ก็ไม่แน่ใจยังไม่ขยับนะครับน่าจะอยู่อันดับ5อยู่อีกนะปัจจุบันนี้ครับ ก็ต้องบอกว่า แข่งกันมันจริงๆนะครับทั้งลิเวอร์พูลแมนยูปีนี้แมนยูก็มาแรงแมนยูปีนี้สเปอร์แมนซีนิวคาสเซิลก็เพิ่มขึ้นมาอีกทีมอีกนะฮะอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีก็ต้องขยับขึ้นมาอีกโอ้โหต้องบอกว่าทีม top 4 top 5นี่นะฮะแย่งพื้นที่กันปีนี้บอกเลยว่าลุ้นกันมันน่ะนะฮะโอ้โหอาร์เซนอลนิวคาสเซิลเต็งๆนะปีนี้ลองพูดเลยอาร์เซนอลนิวคาสเซิลแมนซี นะครับแมนยูให้สเปอร์อ่ะลิเวอร์พูลให้อยู่แล้ว5ทีมนะครับมี เชลซีขาดไม่ได้เพราะว่าเมื่อวานก็ชนะด้วยเชลซีอีกทีม6ทีมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเบียดเสียดกันมันแน่นอนครับปีนี้พื้นที่โควต้าไป ทั่วยุโรปในซีซั่นหน้าต้องบอกว่า ต้องรอติดตามฮะ อ่ะมาดูกันที่ฟุตบอลคู่แรกนะครับฟุตบอลประจำวันพุธที่28ธันวาคมนะครับพุทธศักราช2565นะฮะวันนี้อยู่กับผมบังรอนนะฮะให้ทัศนฟุตบอลเหมือนเดิมนะฮะก็ก่อนอื่นเลยครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะทั้งหน้า Facebook แฟนเพจบังบอกบอลแล้วก็ในช่อง YouTube ด้วยนะฮะอ่ะ วันนี้อาจจะให้ไว้สัก2คู่เป็นเต็งแล้วกันนะครับพาไปดูที่ลีดกับแมนซีก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานคู่นี้นิดเดียวฮะสถิติการพบกันเป็นยังไงบ้างคู่นี้นะฮะคู่นี้เจอกันล่าสุดครับ เป็นแมตช์เจาะ2เกมล่าสุดนะครับในปีนี้ที่เจอการแมนซีบุกถล่มลีดถึงในถิ่นครับ 4-0 นะฮะก่อนหน้านี้ครับเจอกันในบ้านแมนซีครับ 7-0 โดนไปนะฮะซึ่งพูดง่ายๆว่า2นัดที่เจอกันล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นแมนซีครับที่ถล่มทั้ง2เกมเลยทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ ส่วน ผลงานล่าสุดของยุงทองนะฮะลีดยูไนเต็ดครับแพ้โมนาโก 4-2 นะครับทีมจากลีกเอิงวันนี้มีคิวเตะด้วยโมนาโกนะฮะเดี๋ยวจะให้ด้วยโมนาโกวันนี้นะครับปรากฏว่าผลงาน3เกมอุ่นเครื่องนี่ชนะไป2แล้วก็แพ้1เกม นะครับเกมสุดท้ายก่อนพักเบรกพรีเมียร์ลีกนะครับก็ แพ้สเปอร์ 4-3 ลีดนะครับซึ่งมีข่าวล่าสุดเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังด้วยนะครับเกี่ยวกับลีดยูไนเต็ดนะครับส่วนผลงานของแมนซิตี้นะฮะแมนซิตี้ในคาราบาวครับล่าสุดนะฮะเอาชนะ ลิเวอร์พูลแบบต้องบอกว่าเกมเนี่ยคุมได้เยอะนะฮะแดนกลางจัดเต็มมากๆนะครับก็เข้ารอบต่อไปและปีนี้บางพูดเลยว่าแมนซีแชมป์อีกแน่นอนนะครับในคาราบาวครับมันไม่มีทีมไหนที่จะแชมป์อยู่แล้วนะฮะในฟุตบอลเนี้ยรายการแบบนี้นะครับมีแค่แมนซีลิเวอร์พูลตกรอบแล้วทีมจากพรีเมียร์ลีกที่เข้ารอบไปมีกี่ทีมไบรตันปีนี้ไบรตันแมนซี นิวคาสเซิลมีอะไรอีกนะครับเชลซีไหมใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับก็ประมาณนี้ 4-5 ทีมนะครับส่วนที่ทีมก็มีจากทีมจากลีกวันเข้ารอบไปด้วยนะครับส่วน แมนยูก็เข้ารอบด้วยนะครับเพราะว่าแมนยูชนะเบิร์นลี่ใช่ไหมเข้ารอบด้วยนะครับคาราบาวครับปีนี้ก็ต้องแข่งกันแต่บางมองว่าปีนี้แมนซีเต็งแชมป์อยู่แล้วคาราบาวนะฮะในส่วนของฟุตบอลลีกครับ ส่วนผลงานของแมนซีครับชนะ2นัดติดครับอุ่นเครื่องเจอเคียโรนาก็ไม่พลาดครับผมชนะ 2-0 นะฮะล่าสุดชนะลิเวอร์พูลนะครับแล้ววันนี้คงจะจัดเต็มเหมือนที่เป๊ปบอกเลยฮะว่าผู้เล่นที่ กลับมาจากบอลโลกอะนะครับคือ มันดีกว่ามันฟิตกว่า มันดีกว่าผู้เล่นที่ซ้อมอยู่กับสโมสรนะนึกออกไหมนะฮะมันได้แบบลงมันได้ลงสนามจริงลงแข่งจริงอ่ะนะครับซึ่งมันดีกว่าอยู่แล้วในเรื่องของความคมจังหวะต่างๆนานะฮะเหมือนที่เป๊ปเขาเคยบอกเอาไว้นะครับ ส่วนของคอนเต้นี่ต่างกันเลยนะครับคอนเต้บอกว่าโอ้โหผู้เล่นที่กลับมาจาก ตัวบอลโลกเนี่ยกลับมาจากบอลโลกเนี่ยเหนื่อยล้าต้องได้พักนะครับ ส่วนลีดวันนี้นะฮะก็ผู้เล่นที่ยังรอเช็คความฟิตหลายคนครับอย่างเช่นเลียมคูเปอร์นะครับโรดิโก้นะฮะมาเทอุสคิชครับรวมถึงแพทริกแบมฟอร์ดและก็แจ็คแฮริสันด้วยนะฮะโอ้โหรอเช็คความฟิตวันนี้ตัวหลักเกือบ 5-6 คนนะฮะวันนี้ตัวหลักนะครับส่วน แกนหลักนะครับวันนี้คงจะใช้เป็นไบรเดนอาร์ออนสันนะครับเป็นตัวนำทัพนะฮะกองหน้าตัวเป้านี่ยังไม่แน่ใจนะครับยังรอเช็คความฟิตของทางแพทริกแบมฟอร์ดนะครับแล้วก็โรดริโกอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งบางไม่ชัวร์นะครับก็อย่างที่บอกว่าลีดนี่ยังต้องรอเช็คเรื่อง นักเตะนะครับอีกทีหนึ่งนะฮะเรื่องสภาพความฟิตนะครับส่วนคู่เซนเตอร์คงเป็นเลียมคูเปอร์เลียมคูเปอร์นี่รอเช็คด้วยนะครับรวมถึงอารันมูนีเอก็ยังรอเช็คฟิต นะครับแต่ที่ไม่ได้ลงชัวร์เลยคือสตัวดัลลาสนะครับเทเลอร์อดัมโดนแบนนะครับแล้วก็ อาชีเกรย์ที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ3แข้งชัวร์ที่เหลือรอเช็คฟิตอีกเพียบ นะครับขณะที่ฝั่งแมนซีวันนี้จัดเต็มแน่นอนครับเหมือนนัดที่เจอลิเวอร์พูลนะครับวันนี้จัดเต็มแน่นอนบอกเลยกองหน้า3ตัวครับฟิลโฟเดนเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็แบร์นาโตซิลวานะครับตรงกลางโรดี้อีคานกุนโดกันแล้วก็เควินเดอร์บรอยนะครับกองหน้าหรืออาจจะเป็นกองหน้า3คนอาจจะเป็น แจ็คกรีลิชสลับกันลงนะครับมีทั้งแจ็คกรีลิชริยาดมาเรสนะครับส่วนเซนเตอร์ครับเป็นอิเมริกลาป็อกนะฮะคู่กับสโตนนะครับทางซ้ายก็เป็นชาวคานเซโลครับขวาเป็นคายวอลเกอร์ โกเป็นเอเดซอนนะครับซึ่ง จัดเต็มทุกตำแหน่งอยู่แล้วสำหรับแมนซีวันนี้นะครับหวังเพื่อ3แต้มครับตีตื้นอาร์เซนอลไปหน่อยนะครับเพราะว่าแมนซีคงจะไม่ยอมให้อาร์เซนอลได้ ไปแบบง่ายๆแน่นอนนะครับบางเชื่อตรงนั้นและยังมีอีกหลายๆทีมที่คงไม่อยากให้อาร์เซนอล ได้ผ่านไปได้ชนะได้เก็บ3แต้มแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆง่ายๆแน่นอนนะครับบางเชื่อมันต้องมี บ้างนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าอาร์เซนอลอาจจะไม่ได้เจอแมนซีใช่ไหม ปีนี้นะครับซีซั่นนี้ยังไม่ได้เจอกันเพราะฉะนั้นก็ต้องมาวัดในเรื่องของ การพบกันผลงานการพบกันอีกทีไม่แน่ใจว่าเจอกันวันไหนนะครับแต่ต้องมีแน่นอนครับซีซั่นนี้อ่ะ มาดูที่ในเรื่องของราคาก่อน พามาดูที่ราคาคู่นี้ ราคาคู่นี้ครับเปิดมาที่ 1.5 ควบ 2 ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 1.5 ควบ 2 ครับ ราคาน้ำแมนซีขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่า 1.5 ควบ 2 นี่แฮนดิแคป head to head เนี่ยลูกครึ่งควบ2เนี่ยน้อยเกินนะครับ มันต้องน้ำ 0.83 นี่มันน้อยเกินครับ น้อยเกินนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องขยับมาที่ 0.92 นะครับ มันถึงจะโอเค หรือประมาณ 1.00 นะครับ เพราะว่าแมนซีวันนี้ต่อแพงมากนะฮะแม้ลีดส์ยูไนเต็ดจะมีปัญหาในเรื่องของนักเตะนะครับ แต่อย่าลืมว่าวันนี้เป็นเกมในบ้านของเขานะฮะเขามีโอกาสเกมมันมีโอกาสจะพลิกได้ แต่บางมองว่าถ้าพลิกจริงๆอ่ะนะครับวันนี้ลีดส์ยูไนเต็ดต้องพึ่งปาฏิหาริย์อย่างมากเลยนะครับ จะให้พลิกกลับมาชนะหรือเสมอ หรือถ้ามองว่าไม่ขาดนะครับ ด้วยผู้เล่นเซตนี้บางมองว่าแมนซีทำได้มากกว่า 2 ประตู นะฮะผู้เล่นชุดนี้ของแมนซีนะฮะอย่างน้อยมี 2-0 แน่นอนครับวันนี้คู่แรกครับให้อยู่ต่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเรือใบสีฟ้าในราคา 1.5 ควบ 2 นะฮะหรือ 1.75 เต็มเวลาเต็มเกมครับ หรือ 1.5 ก็ได้นะครับ 1.5 1.7 1.75 ก็ได้นะครับ ส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสครับวันนี้ให้คู่หนึ่งนะฮะเป็นโมนาโกเจอกับโอแซนะครับไปคู่นี้ไม่น่าจะดูผลงานเยอะนะครับโมนาโกเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับมองแค่เรื่องราคาอย่างเดียวนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูเรื่องราคา ณปัจจุบันนี้ครับก็อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะฮะแต่อีกไม่นานก็คงจะขยับแล้วนะฮะของโมนาโกบางมองว่า นัดแรกด้วยนะครับนัดแรกของโมนาโกด้วยครึ่งควบลูกครับ แล้วก็ปัจจุบัน ตอนแรกครึ่งควบลูกปัจจุบันก็ครึ่งควบลูกนะครับผิดฝั่ง ตอนแรกก็ครึ่งควบลูกปัจจุบันก็ครึ่งควบลูกเพราะฉะนั้นคู่นี้ ให้มองไปที่ โมนาโกครับผมนะฮะในราคาครึ่งควบลูกตัวหลักอย่างเควินโวแลนนะครับบรีดเอโบโลนะครับกองหน้าตัวเป้าดาวยิงนะฮะแล้วก็ เบนเยเดก็ยังไม่ แน่ใจว่าตัดสินใจการตัดสินใจของเขาจะอยู่ต่อหรือว่าจะย้ายทีมนะครับก็ต้องรออีกทีรอดูอีกทีหนึ่งนะครับรอพิจารณาอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับ เบนเยเด นะครับแต่บรีดเอโบโลเขามีกองหน้าดาวรุ่งอยู่แล้วบรีดเอโบโลนะครับกองหน้าโอ้โหเป็นกองหน้าแนวบาโลเตลลี่อ่ะนะฮะออกแนวนั้นแต่ทำประตูได้ปีนี้ก็ต้องบอกว่าทำประตูได้ต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเควินโวลัน นะฮะมี ตัวหลักที่ ลงอีกหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าวันนี้ไม่น่ามีปัญหาครับตรงนี้ของโมนาโกครึ่งควบลูกครับต่อได้ นะฮะ นี่ครับมองไปที่2คู่วันนี้เต็งนะครับแต่เต็งหนักอยู่ที่ให้เต็งไปที่แมนซีวันนี้มาแน่นอนนะครับส่วนโมนาโกให้เป็นเต็งห้อยแล้วกัน2คู่นะครับก็วันนี้ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะเจอกันใหม่ในไลฟ์สดนะครับเพจบังบอกบอลนี่เลยนะครับเพื่อนๆครับขึ้นให้ตรงหน้าจอนี่เลยครับเพจบังบอกบอลนะฮะเมื่อวานก็ยังไม่ได้สรุปผลนะครับ3คู่ก็ กิน2เสีย1คู่นะฮะน่าเสียดายมากแต่ถ้าเต็งเรากำไรนะเต็งกำไรเพราะว่ากินไป2เสีย1นะครับแต่ถ้า สเต็ปนี่ไม่ได้กินเมื่อวานนะครับก็มีการวิเคราะห์ทุกวันครับผมเข้ามาชมกันได้ นะฮะฝากกดไลค์เนี่ยมีเพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายกันถามกันวิเคราะห์กันอะไรพวกนี้นะฮะก็ สำหรับวันนี้ครับก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลงให้เร็วหน่อยน่าจะไม่เกินบ่าย 2นะครับวันนี้ลงคลิปตามปกติครับคลิปไวนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับฝากไว้เท่านี้ครับ แล้วก็อย่าลืมครับผมกลุ่มบังนะครับใครสนใจเข้ากลุ่มสามารถ คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเข้ากลุ่มฟรีทุกคนนะครับอย่าระวังมิจฉาชีพด้วยกลุ่มบังไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ากลุ่มแบบมีค่าเข้ากลุ่มแบบรายเดือนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกลุ่มที่ ไม่ใช่กลุ่มจริงก็ต้องระวังด้วยนะครับกลุ่มบังเข้าฟรีเท่านั้นนะครับ2คู่นี้ฝากไว้ครับแมนซีโมนาโก เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม